คนจน
โอเคนะครับ ก็ต้องกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ครับ ก็มาอยู่กับผมครับ รายการ DEN Channel ครับ หรือจะเรียกผมว่า แดน Channel ก็ได้นะครับ โอเคครับ วันนี้ครับ เราก็จะมาเล่น เล่นอะไรลุ้นกัน แล้วก็
A P P L E C R
เราก็จะมาเล่นไอ้นี้นะครับ หรือว่าจะ
Search A A P P
หรือว่าจะ
เขียนตามกันได้
หรือว่าจะอะไรยังไงดีล่ะ หรือว่าจะ
เบสวอล
ยังไงวะ หรือว่าจะหยุดคลิปแล้วแล้วอันนี้ก็ดูก็ได้นะครับ ก็ประมาณนั้นแหละครับ A F T จุด C F นะครับ โอเคครับ นี่ครับ stop คลิปกันได้ครับ อันนี้ครับก็มั่วๆของผมครับ โอเค ก็บันทึกนะครับ ลองเข้าดูซิ ได้ไหม
ไม่ได้ คุณแดนสกินผมมันตะเกียอยู่ไหน
เล่นได้ไหม เดี๋ยวผมขอตัดคลิปก่อนนะครับ โอเคครับ ก็เล่นได้แหละมั้ง ก็วิธีการสมัครครับ ก็แบบนี้ครับ ทับ R E G I S T E R ครับ ใครอยากเอารหัสผมไปเล่นนะครับ ก็เชิญ ตามสบายครับ เชิญครับ เชิญ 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 เชิญตามสบาย ผมไม่ว่า โอเค ก็ต้องขยันเล่นกันด้วยนะครับ ถึงว่าจะมี เออ ยังไงดีล่ะ จะได้เก่งขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวขอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอมันโหลดแล้วครับ เดี๋ยวขอตัดคลิปก่อนนะครับ โอเค โอเคครับ เราก็มาถึงหน้านี้กันแล้วครับ ก็ ผมก็บอกว่ามีเซิร์ฟที่ผมรีวิวไว้นะครับ โอเค ก็ใครอยากเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ พี ไว้ข้างล่างใต้ลิงก์ description นะครับ เค อาร์ เค Channel ครับ ไม่ใช่ครับคนนี้
มันยืนอยู่นิ่งเลย หรือว่าเซิร์ฟพี่แชมป์ เค อาร์ เค
เนี่ยขาไงครับ ดู ดูขาก็รู้แล้ว
หรือว่าเป็นเซิร์ฟพี่
โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะไปกดไอ้ตัวนี้ครับ
แชมป์
เวทวอลแต่รอคุณดิวก่อนนะครับ โอเค เมื่อไหร่มันจะมา
กำลังสมัคร กำลังสมัคร
เขาได้ยังเอ่ย
มันแหลกเฉย
ก็ skin ผมนะครับจะเป็น skin แบบนี้ครับ ก็ ใครอยากได้ครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ โอเค จึ๊บ กระโดดเล่นนะครับ กระโดดเล่น
กดเข้าไปเล่นรอเลย กดเข้ารอเลย
จะรอคุณดิวอยู่
เดี๋ยวกำลังสมัครอยู่
คนนี้ใครวะ นั่นไงเห็นนะ เห็นมือเคยเหลืองๆอะนะ
กดเข้าไปก่อนเลย ของผมมันเล่นไม่ได้หรอก
โอเคนะ กดเข้าไปเลย
มันต้องกดเข้าใหม่
ชับ
มันต้องค้าง
แล้วมันก็ค้างครับ แต่ผมจะบอกให้ผมเล่น หนึ่งจุดศูนย์จุดหก นะครับโอเคตัดคลิปก่อน อ่า โอ้โห What the fuck
ให้สกินผม
What the fuck กดกดตรงนี้ได้ไหม
ไม่รู้ใครขโมย
เออครับเดี๋ยวผมจะมาแคสสองรอบครับ โอเค มาแคสสองรอบครับ ตัดคลิปก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคครับเรามาหน้านี้แล้วครับโอ้ถือว่าสุดยอดมากครับ มันก็จะแหลกๆอยู่นะครับโอเค
มันเหมือนในคอมเลย
ฮะ
เนี่ยมันเหมือนในคอมเลยตอนเนี้ย
ก็ไงก็มันเหมือนในกอมไม่ใช่เหรอ
ไม่เหมือนในคอมเลย
ไม่ใช่เหรอ โอ้โอ้โอ้
แม่งฟาร์มแม่งฟาร์ม
โอ้ my god เดี๋ยวผมจะ
เฮ้ย คุณแดนลองดู เอ็ม บี ซี ดิเฮ้ยอันนี้ของไทยจริงวะน่ะ
ใช่ของไทยจริง เดี๋ยวผมลองไปดูก่อนนะ
เฮ้ย
อู้ดาบ
เฮ้ยของเหมือนไทยจริงแต่คุณแดนลองดูชุดเกราะดิครับ เอ็นชาร์ดอู
ใช่เลย้แบบนี้ครับ
น่าเล่นมาครับคุณแดน
พี่เวฟก็มาครับ พี่เวฟ
ไม่ใช่
ถุย
นะครับ
โอเคครับตอนนี้
คุณแดนอยู่สีน้ำเงิน
เลื่อนเนี่ย
เฮ้ยสีแดงมาสีแดงมา
อ่าสีแดงมาเหรอ อู้เหมือนคอมเลยนะ ดูสิของมันมีเสียงด้วย โอเคครับเดี๋ยวเรา ใครตีกูวะ ใครตีกูวะ
สีแดงมาสีแดงมา
เฮ้ยสีแดงครับสีแดงตุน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 
แต่มันฆ่าคุณนะเตียงอ่ะเดี๋ยวมันทุบเตียงพังเลย มันหนีมันหนีมันหนี
แล้วตีมันตกตกแล้ว
คุณไม่ได้ตีมันตกหรอกมันตกเอง
โอเคครับมันตกแล้วครับโอ้โหครับชุดกอง
ในคุณได้ลองใส่ดูว่ามันจะบั๊กเปล่า
ถือว่าไม่ได้บักนะ
เฮ้ยไม่ได้บั๊กจริง จะขอบอก
ก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้บัก เออยังไงดีล่ะก็ไม่ได้บักภาค หนึ่งจุดศูนย์จุดห้า มันก็บักนะครับโอเค เดี๋ยวผมจะทิ้ง อะไรเดี๋ยว ทิ้งลิงก์ ไอ พี ไว้ใต้ลิงก์คลิปชั่นนะครับโอเค
ค้างอ่ะคุณแดน
อูกางเกงหายครับช่างมันนะโอเค
ค้างอ่ะคุณแดน
โอเคครับ เกมฟาร์มครับ
คุณแดนดูสีอะไร
โอเคครับตอนนี้ จึ๊บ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 เก็บมาเก็บมา
ถ้าผมเจอเล่นเจอคุณนะ
ก็ดีเซ่
ถ้าเราอยู่คนละฝั่งแล้ว ดีไหมครับ
อ่า
อยู่สีน้ำเงินใช่ไหม เดี๋ยวผมจะไปหานะ
ถือว่า ดีนะครับ เป็นแบบนี้ครับ ดีครับดี
เดี๋ยวผมไปหานี้
เอากางเกงครับ แล้วก็เอาธนูอ่ะธนูอู้ธนูแปดแปด
เฮ้ยมันค้างอ่ะ
ชึบ
ฟาร์มก่อน
อ่า
ขอฟาร์มหน่อยขอฟาร์มหน่อย ไม่ฟาร์มอีก งกจังเลย
โอเค
งกจังเลย
ลืมไปมันของมันไม่พอครับ
ส่งมา
มีการฟาร์มกันเกิดขึ้น ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
เอาเล็กมาอือก้อน
อู้ มาสิ เฮ้ย โอเคครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปกลางเลยเนาะ สีเหลือง สีเหลือง ไฟว่ะ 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 ไฟว่ะ
ไม่ไฟ
ไฟว่ะ
แหลก โคตรที่จะแหลก
ไฟปะ
ใช่ไหมคุณแดน
โอ้ เดี๋ยวผมจะมาเล่นตาตาตาเดียวพอเนาะคุณดิวเนาะ
สีเหลืองใครสีเหลืองใคร เฮ้ยสีเหลืองมา ตกไปซะสีเหลือง
โอ้โห บักครับ บัก
สีเหลืองจ้า
บัก บักโคตรๆโอ้ย ต่อบล็อกครับ ต่อบล็อก ชึบ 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 ชึบ
คุณแดน ไอ คนที่ ผมที่มันเป็น
ตึ๊ดตึ๊ด
danger ใช่ไหมคุณแดนผมมันแหลก
อ่า
danger แหลก เอาออก จะเข้ามาทำไม
ไปเพื่อนตีมันเลยเพื่อน
เอาไป ใครจะเอา โยนให้ เขียวเขียวเขียวลุมฆ่าลุมฆ่าเออ
ไปครับ ใครจะมาตีกันได้ครับ ก็
ผ่านคุณแดนไม่ให้ไปก่อนครับ
อดไปเรื่อยๆครับ โอเค แบบสีเหลือง แบบสีเหลืองมันยึดกล้ามหมดเลยอะครับผู้ชม
เฮ้ยคุณแดน
สีแดงเตรียมพังแล้ว โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอาหมวกไปใช้
เล่นยากจริงนะผู้ชม
ไอ้หนูเอาหมวกไปใช้
ก็ตอนนั้นสว่างครับ แต่ตอนนี้ มืดตึ๊บ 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 ถ้ามันแหลกก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ โอเค เซิร์ฟมันแหลกอยู่แล้วล่ะครับ ก็ผมอัดคลิปไง มันเลยแหลกไง อัดคลิปเลยแหละครับโอเค
อุ้ยอุ้ยชับชับชับ สับสับสับ
ดาบเหรอโอเคครับ
สีเขียวยังซ่า ไม่ไม่มีใครสิง
เราเอากับ pickaxe พอนะ pickaxe pickaxe เอาแปดเหรอโอเคสิบสี่
ฟาร์มทองฟาร์มทอง
ชึบ ชึบ แล้วก็ชึบ มีอันนี้กับอันนี้ใช่ไหมที่หายไป แล้วก็เอาบล็อกนี้ครับโอเค
อุ้ยแหลกเกือบตกอ่ะคุณแดน
สี่สิบหกครับสิบหก ตึบตึบ
คุณแดนแหลกแหลกเกือบตกอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ท่านผู้ชมครับพี่เท้าครับผิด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 
เอาไป เอาไปทอง
ครับผิดครับครับผิด
เอาไป
ขอโทษครับ
จะทิ้ง
ยังไงไงสีเหลืองสีเหลืองยึดกลางสีเหลืองยึดกลาง ชึบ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  ชึบชึบชึบ ตีมันตีมัน
ธนู infinity อ่ะคุณแดน
สีครับสีสี บรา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 ไอ้เกือบตกเกือบตก สีเหลืองครับสีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองตึ๊ดตึ๊ด สีเหลืองสีเหลืองไปไปเลยอีกคนไปอีกคนครับ จึ๊บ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  ก็คือพวกเดียวกับนายนะ
อาหารไม่มีให้กินด้วย
ตึ๊บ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 ตีมันครับตีมันครับตีมันตีมันตีมัน
อาหารไม่กินด้วย
ตีมันครับตีมันครับตอนนี้ เรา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 ไม่เราไม่โดนตีเราไม่โดนตี ตึ๊บ ขุดเตียงมาครับขุดเตียงตึ๊บเตียงมันอยู่ไหน
ข้างล่างข้างล่าง
เฮ้ยเฮ้ยขุดขุดยากขุดยากขุดยากเย็น ตึม ตีเราสิเราไม่ เราไม่กลัวเราไม่กลัว เรามียศเราเล่นไอ้หนู
อุ้ย
เฮือเฮือตายแล้ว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 
ไม่ได้ของมาใหม่เลยเหรอ คุณยายถ้าเราตายของมันจะไม่เกิดตรงเนี้ย
โอ้ตายแล้วครับโอเค เป็นไง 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 Apple Apple Apple
เอาแค่ pickaxe ไปก็พอแล้ว
โอม เราต้องชนะครับโอเค
ไปเตรียมเตียงก่อน
อ่าสีเหลืองไม่มีสักคนครับสีแดงหนึ่งคนครับเดี๋ยวผมไป เดี๋ยวผมไปเอานั่นไงสีแดง สีเขียวเหรอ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 
รู้สิใครยึดกลาง รู้แล้วไม่รู้แล้ว สีม่วงสีม่วง
สีเขียวเหรอ
สีม่วง สีม่วง
สีเขียวเหรอ โอ้
ฟาร์ ทองตรงกลาง
สีแดงครับสีแดงพี่ซีพี่ซีถุย
มันมามันมามันมา
เอฟซี เอฟ ซี พี่ซีวะน่ะฮะ
เดี๋ยว
ตึ๊บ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 หัวใจหัวใจหัวใจ หัวใจหัวใจตึ๊บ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 
อ่านอ่าน
โอเคเพื่อนขอบใจนะ ขอบใจหาเลยล่ะคนละสี ผีบ้าจริงๆผม กินแอปเปิ้ลก่อนครับ
มาแล้วมันมาแล้ว
โอเค เฮ้ยอัพเลือดเร็วๆสิอัพเลือดเร็วๆ
โยโยโย แล้วของไหนเป็นนครมาใหม่
อ่า
เป็นแฮกกิ้งเหรอวะ เอาตายเฉย
แบบนี้ก็ดีครับก็ฝากกันเล่นกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ ไอ พี ก็ต้องพูดซ้ำๆเฮ้ยแล้วมันแล้วมันกลัวตดหรือไง กลัวตดหรือไงฮะกลัวตดนะ กลัวตดหรือไงกลัวตดเหรอ
อุ้ย แหลกโอ้ยแหลก
อู้ ตาย
เตียงใครพังแล้วนะ
What the fuck ตายตายตาย โอเคผมตายครับผมตายยอมรับและพักเดย์
เราไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับ
เป็นไงเกณฑ์เตียงสีเหลืองได้ โหดแล้วไงโหดแล้วไง ทำไมมันแลกไม่ได้ต้องกดที่หัวใช่ไหมเนี่ย ตึบ ตึบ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  โอเคครับ
อุ้ยแหลกอ่ะคุณแดนแหลก แหลกจนตกเลย
เหล็กเลยเหล็ก
แหลกอะแหลก
แหลกเลยเหล็ก
ดูของดิได้ได้ทองมาสิบกว่าก้อน
แล้วเหล็กล่ะฮะเหล็ก อู้เหล็ก
เหล็กสิบสองก้อนโอ้ย
โอเคก็มันมันขอมันขอมัน
โคตรแหลกอ่ะ
น่าจะมีลัก lucky block ให้เปิดนะ
อุ้ยอุ้ย อันนั้นเซิร์ฟในคอม
lucky block ฉับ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 ปั๊บโอเค
คุณแดนนายรู้ว่าผมอยู่สีอะไร
อ่า
ผมอยู่สี
ชึบ
สีแดง
โอเคครับแค่นี้ก็พอ
ผมเล่นเซิร์ฟเดียวกับคุณนั่นแหละ สีน้ำเงินของมันต้องโดนฆ่า
ไม่มีสักอันครับ โอเคครับตึ๊บตึ๊บ อ่า
วินโดว์บล็อก
เอาข้าวก่อนเอาข้าวก่อนตึ๊บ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 
คุณแดน เรา ลืมอีกแล้วใช่ไหมข้าวอ่ะ
ผมไม่ลืมนะผมไม่ลืมนะ
เซิร์ฟเก่าๆอ่ะ
กลัวทำไมเพื่อน เพื่อนเพื่อนก็ไปบอกสิเพื่อน
คุณอะไม่บวกเหรอ
สีเขียวห้าครับตึมตึมตึม เติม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 
แล้วคุณไม่บวกเหรอ
นี่ไงกำลังบวก บอกแล้วว่าใครจะถนัดตายครับตายครับ เดี๋ยวเราเอาทองสักแปดก้อนนะครับโอเค แปดก้อนมาไหมแปดก้อนแปดก้อน ชิบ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  โอเคครับผู้ชม ก็
ค้าง
เฮ้ยมันของมันมันไม่เห็นเราจริงใช่ไหม
เฮ้ยเพื่อนสีเขียวสีเขียว
ไม่เห็นเราจริงใช่ไหมหนู โอ้โห
สีเขียวมันบุกว่ะ เขียวมันบุกว่ะคุณแดน
โอเค สีเขียวมีอยู่กี่คนอะ
นั่นไง
ห้าเหรอ
ห้าใช่
โอ้ยครับสีผมมีแค่สี่เองกะมาเลย จึ๊บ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 
มันบุกมาเราบุกกลับครับไม่ได้โกง
โอเคเหล็ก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 เพื่อนเหล็ก ขอนะเหล็ก เดี๋ยวเราโอนอะไรให้มันก่อนนะเจ๊ะ ต้องกดไปที่หัวใช่ไหมหัวก็ไม่ติดเออ หัวก็ไม่ติด เดี๋ยวเราบวกเดี๋ยวเราบวกอะไรไหมบวกอะไรไหมไม่ต้องบวกหรอก โอเค
เดี๋ยวไปฟังทองตรงกลางก่อน
มินิเกมเป็นที่ผมชอบมากที่สุดก็คือมินิเกมเวฟบอลนี่ครับ
ตรงกลางเตียงนอน
สกายวอลอะสกายวอลเดี๋ยวค่อย cast ก็สกายวอลไม่รู้เหมือนกันสกายวอลเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลองหาชื่อมินิเกมนะครับสกายวอลเนาะ เราต้องชนะให้ได้ครับโอเค มันของมันก็ไม่ได้ค่อย bug อะไรครับ bug แต่ไอ้รองเท้านี่แหละ
ตัง
ผมเบื่อผมเบื่อรองเท้ามันครับ โคตรกวนเลย เฮ้ยแล้วเราจะ พูดยากครับพูดยาก อ่า ขอเลขสักสี่หน่อยเพื่อน เกมหมดแล้วใช่ไหมเนี่ยฮะ เพื่อนเราอยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลางนะ
มีทองสักก้อนหนึ่งไหม
อยู่ตรงกลางนะครับโอเคเพื่อนเราอยู่ตรงกลาง
ไม่มีใครมีทองสักก้อน
อ่าสีเขียวเหลือสามคนโอเค มันยังไม่ถูกทำลายบล็อกใช่ไหม เดี๋ยวเราทำลายให้หนู ลืมเอาข้าวครับผู้ชมไงไปสีเหลืองอ่ะ ลืมเอาข้าวอีกแล้ว โอ้ ไม่มีใครมาเลยเหรอเนี่ย What the fuck man
ข้าต้องไปฟาร์มทอง
โอ้
ย่อย่อ บวกเลย
เหล็กห้าครับเหล็กห้า นี่ครับดาบนี้ครับ
อุ้ยคุณแดนผมมีทองแปดก้อนมันตีตกเลย
อ่าเอาแอปเปิลครับแอปเปิลเร็วเร็วเร็วเพื่อนเร็ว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 เพื่อน
แค่นี้มันต้องชำระ
ทำลายสิทำลายทำลาย คุณดิวดูดาบผมสิ ดูดาบผมเลยดูดาบผม เฮ้ยมีคนจะ
ดาบทองก็ถือว่าแรงอยู่นะ
ตก ตกตกเฮ้ย เฮ้ยท่านผู้ชม
ค้างอุ้ยแหลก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 
แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงนะมันแหลกนะ โอเคมันแหลกขนาดนี้ก็ ก็ต้องขอจบคลิปเพียงนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับชอบมากครับก็กด sub เป็นไรวะสำหรับคลิปนี้ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณครับ ไอเนี่ย ตัดการเชื่อมต่อ โอเคบ๊ายบายครับ